ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ มาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 6 นะคะ ตุลาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เป็นแนวทางเป็นประจำทุกวันค่ะ พี่น้องคะก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะ เลือกกองไพ่ประจำเดือนตุลาคมนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมนะคะ เชิญค่ะนะมีเกมสนุกๆให้กับพี่น้องด้วยนะคะ เป็นแนวทางเหมือนกับคลิปอื่นๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางในการเตรียมตัวนะคะ ในการระมัดระวังนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ เราจะดูเป็นเดือนๆไปนะคะ พี่น้องค่ะนะ เอาอย่างนั้นเพื่อความไม่ประมาทค่ะ ในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้น จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์น่าจะในลักษณะของเรื่องการเดินทางหนึ่งละเรื่องการสื่อสารนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกิจการการงาน ซึ่งเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับ3ไม้เท้านะคะ แล้วก็เจรจาต่อรองเรื่องอะไรสำเร็จกิจหมดเลยค่ะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ ในไพ่สองถ้วยนั้นถือว่าโดดเด่นมากนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องของลูกค้า เกี่ยวกับเรื่องของผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีในลักษณะของการที่พี่น้องวันอาทิตย์ได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆด้วยนะคะสำหรับ2ถ้วยนะ ส่วนใบที่3นั้นดูว่าจะไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพ ให้พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในวันพรุ่งนี้ มี โอกาสในลักษณะของการที่จะต้องไปหาหมอนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของ สุขภาพ ช่องท้องอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเป็นพิษได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะสำหรับเดอะเรสนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะไปโรงพยาบาลหมอนัดหรือไปฉีดวัคซีนหรืออย่างไรนะคะ อันนี้และก็ไพ่ทักยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ คือ 9 เหรียญนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นในวันพรุ่งนี้มีเงินสดๆเข้ามือนะคะ พี่น้องค่ะนะป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดีมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ ใครรอเงินอยู่ได้เงินนะคะ พี่น้องค่ะมีโชคมีลาภเข้ามามีเงินสดๆเข้ามือ มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินละค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นทำนายโดยรวมบอกว่าก่อนหน้านี้ภาระหนักๆนะคะ สำหรับ5ดาบนะคะ มีความรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรแล้วต้องรับผิดชอบคนเดียวนะคะ และก็ในวันพรุ่งนี้ยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะ สู้กับงานพร้อมกับปัญหาอุปสรรคนะคะ มีคู่แข่งทางการค้าหรือประมาณนั้นนะคะ อย่างนี้ และก็ ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ก็จะต้องสู้ละค่ะนะด้วยความอดทนแล้วก็บางท่านอาจจะปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะปรับไปในทางที่ดีขึ้นนะคะพี่น้องค่ะนะบางท่านก็อาจจะปรับเปลี่ยนในตำแหน่งงานนะคะ และถามว่าดีไหมก็ดีนะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้แต่ยังไงแล้วก็จะต้องหนักๆค่ะไพ่ทักเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่ถ้าเป็น2ถ้วยเทมเรนก็เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ได้มาแล้วหมุนออกได้เหมือนกันนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้แต่มีเงินหมุนเข้ามาค่ะยังไม่มีเงินเหลือเก็บก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้หมุนเงินคล่องคล่องตัวแค่นี้ก็พอนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมนะคะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้คำตอบทีละเรื่องนะคะในสิ่งที่เรารอคอยนะคะทีละเรื่องทีละเรื่องพี่น้องวันอังคารนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีละค่ะต่อไปนี้ได้ไพ่จักรพรรดินะคะแล้วก็บางท่านรองานอยู่ก็จะได้งานทำนะคะมีโปรเจกต์งานเข้ามามีลูกค้าเข้ามาได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับหนึ่งไม้เท้าดีเยี่ยมในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนนะคะสำหรับผู้ที่เรียนอยู่นั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะบางท่านนั้นเนี่ยก็ มีความรู้สึกว่า เหนื่อยมามากนัก ก็จะต้องพักร่างบ้างนะคะพักผ่อนนะคะอย่างนี้นะไม่สบายหรือประมาณนี้นะคะแต่คิดว่าคงจะไม่หนักอะค่ะแต่ก็ย้ำเน้นนะคะพี่น้องขานะอย่าฝืนเนาะถ้าเรารู้สึกว่าไม่สบายก็ขอให้พักร่างพักผ่อนนะคะอยู่กับบ้านกับช่องนะคะนี่อย่างนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นทำนายโดยรวมนะคะก่อนหน้านี้ก็กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะตึงเครียดนะในหลายๆเรื่องนะคะรวมถึงสุขภาพไม่ค่อยโอเค แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะแกะได้หมดเลยนะถ้ามีปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรอยู่ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แกะได้นะคะได้ดาบสมมงกุฎและก็ยังคงไม่ได้ดั่งใจนะคะกับบริวารคนรักนะคะหรือสิ่งที่ได้มานะคะใน4ถ้วยนั้นป้าหมอจะทำนายในลักษณะว่าไม่พอใจในสิ่งที่เรามีเราเป็นณขณะนี้อันนี้ก็ต้องทำใจนะคะพี่น้องค่ะเนาะจะให้ได้ดั่งใจทุกเรื่องมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเราต้องทำใจเอาเองนะคะเอาอย่างนี้กันนะประคับประคองนะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแล้วก็ไปทักดีมากนะคะการงานกิจการเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะต่อไปนี้เรื่องของการงานกิจการนะคะจะตั้งดีขึ้นนะคะ ไม่นิ่งนะคะนะเลื่อนขึ้นทีละสเต็ปนั่นเองนะคะทีละขั้นทีละตอนนะคะถ้าเป็นในเรื่องของกิจการการงานนะคะหรือในตำแหน่งงานก็จะ ดีขึ้นขยับดีขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะนี่ คิงเหรียญขึ้นละพี่น้องค่ะนะเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะแล้วก็ได้ราชาถ้วยนะคะ ราชินีถ้วยนะคะดีอุดมสมบูรณ์นะคะดีมากนะคะทุกเรื่องนะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ไพ่ทักนะคะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะคะแล้วก็แบก ปัญหานะคะภาระเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ไหวก็ ให้ นะคะเขาเรียกว่าปรึกษา นะให้ปรึกษา เขาเรียกว่าปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือบริวารละค่ะพี่น้องขาไม่งั้นเราจะหนักนะคะอย่างนี้นะสำหรับเรื่องของเจ็ดดาบแล้วก็ใบทักก็ไม่ค่อยโอเคค่ะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้ถ้ามีการลงทุนลงหุ้นร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครพี่น้องวัน พุธกลางวันก็จะต้อง หลีกก่อนดีกว่าค่ะถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่โอเคนะคะพี่น้องขานะเราจะผิดหวังนี่อย่างนี้แล้วก็ระมัดระวังนะคะพี่น้อง เรื่องบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังนะอย่างนี้เลยนะคะพูดไม่ดีกับเรานะคะ นำก็ใส่ร้ายป้ายสีนะถ้ามี ถ้าเปิดกิจการถ้ามีคู่แข่ง ก็จะมีคู่แข่งทางการค้านะคะนี่อย่างนี้นะคู่แข่งทางกิจการการงานเนี่ยมาเบียดเรานะคะมาแซงหน้าเราหรืออย่างไรเนี่ยสำหรับ3ดาบอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่ค่อยจะโอเคนะคะพี่น้องคะระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับ3ดาบนะคะ 2-3 เรื่องนะคะระวังเลยในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ย ไพ่ตัวตน The World นะคะก็คือหมายความว่า ไม่ว่าปัญหาหนักๆจะเป็นแบบไหนก่อนหน้านี้พี่น้องวันพฤหัสบดีสามารถที่จะแก้ไขได้หมดเลยนะคะกลับมาอุดมสมบูรณ์ อีกครั้งหนึ่งนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์อุดมสมบูรณ์ขึ้น นะคะ โชคดีในเรื่องอาหารการกินนะคะเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะบริบูรณ์นะแต่เรื่องของการงานกิจการยังคงที่จะต้องทำงานลุยๆพร้อมกับภาระหนักๆที่ต้องรับผิดชอบนะคะนี่อย่างนี้นะกับหัวหน้าครอบครัวและก็กิจการนะคะที่เราจะต้องนำทัพนะสำหรับ10ไม้เท้าเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ ไพ่ทักก็คือพี่น้องวันพฤหัสบดียังคงมีโครงการนะคะ ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะคะจะนำพากิจการและนำพาครอบครัวนั้นเนี่ยให้ไปถึงฝั่ง ฝันได้ยังไงนะคะหรือณตอนนี้ล้มจะลุกอย่างไรนะคะมีแผนการมีแนวทางหรือมีโปรเจกต์เนี่ยในหัวอยู่แล้วนะคะฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีลงมือทำเลยค่ะลุยๆได้เลยในเดือนตุลาคมนี้นะคะประสบความสำเร็จทุกเรื่องนั่นแหละค่ะโอเคค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเป็นแบบไหนดูกันนะคะ ก่อนหน้านี้มีเงินเข้ามานะคะแต่มีเงินเข้ามาก็ไม่ค่อยที่จะพอ เหลือเก็บหรอกนะคะจะต้อง มีภาระรับผิดชอบนะคะในลูกหลานบริวารคนรักรวมถึงภาระเรื่องของหนี้สินแต่ว่าเบาบางละสำหรับพี่น้องวัน ศุกร์นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ยังคงมีเม็ดเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะนี่ราชินีเหรียญค่ะพี่น้องค่ะเนาะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ย ไม่ค่อยคิดถึงตัวเองสักเท่าไหร่นะคะได้มาแล้วก็รู้จักแบ่งปันนะคะนี่อย่างนี้เนี่ย เขาบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ มีเงินเข้ามาแล้วรู้จักแบ่งปันนะคะก็จะมีเงินไม่ขาดมือนะคะนี่อย่างนี้นะอย่างเช่นได้มาแล้วก็แบ่งทำบุญทำทานนะคะทำบุญให้ทานแบ่ง ปันคนรักคนในครอบครัวนะคะนี่ ญาติสนิทมิตรสหายนะดูแลนี่อย่างนี้ จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะตลอดเลยสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะและก็เห็นไหมคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ทั้งสิ้นเลยนะคะยังไงแล้วพี่น้องวันศุกร์ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะคะไม่หุนหันพลันแล่นไม่ใจร้อนนะคะประคับประคองค่อยๆเดินค่อยๆย่อง นะคะ เป็นอย่างดีเลยนะคะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ถือว่าดวงเปิดค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปละค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเปิดมาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับพี่น้องวันศุกร์มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้น3ถ้วยนะคะแล้วก็7เหรียญค่ะ และก็นะคะ ราชาถ้วยพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าโดดเด่นค่ะดวงเปิดเหมือนกันในเดือนตุลาคมนี้ดีดีนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ร่วมฉลองความสำเร็จ เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือมีความเขาเรียกว่ามีพลัง นะคะ มีพลังมีแรงที่จะเดินหน้าต่อไปในส่วนของกิจการการงานนะคะหรือโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ยังคงที่จะวางแผน นะคะที่จะหาเม็ดเงินเข้ามานะคะนี่ มองหาช่องทางในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องขานี่พี่น้องวันเสาร์นะคะลงมือทำได้เลยนะคะมีเงินกองอยู่ข้างหน้าแน่ และก็ราชาถ้วย ความหมายก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะพี่น้องค่ะเนาะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะก็ถือว่าโดดเด่นนะคะและก็รวมถึงว่าไพ่ทักนะคะมีเขาเรียกว่ามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์นะคะนี่นะ เซนส์พิเศษแรงๆนะคะมั่นใจในตนเองนะคะในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยโดดเด่นอีกหนึ่งวันเกิดนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาละ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงละค่ะนะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ